ภัยฮะ วันนี้ขอเปิดในส่วนของ 3 วันเพชรแดงนะ108 113 แบบซื้อขายไม่ได้ของ3น่าจะไม่บอกนะ เกมน้ำยมมาครับผมนะ 1 2 3 ปัดขวา FC Mobile ครับผม มาดูว่า และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาถูก เติมไว ปลอดภัยไว้ใจได้ 100%ทางร้านใช้ระบบ ID Pass เติมง่ายสบายกระเป๋า ไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด 24 ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะผมก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมโอ้โห แน่นอนฮะวันนี้มีหลุด spoil มาแล้วในส่วนของกิจกรรม Footyverse week ที่ 4 week สุดท้ายว่ามีตัวอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างรวมถึงเดวิดเบคแฮมใน part ของจักรวาลเนี่ยว่าทำไมถึงใช้นักเตะที่เป็น 110 แทนที่จะเป็น 111 ในการแลกเปลี่ยนตัว 113นั่นเองเดี๋ยวนี้เจาะลึกกันในคลิปเดียวเลยท่านผู้ชมนะก่อนจะไปเริ่มกันแน่นอนวันนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะขอบคุณมากๆนะฮะโอเค ก่อนจะมาเริ่มกันเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรางวัล login ประจำวันเช่นเคยนะวันนี้ที่8นะท่านผู้ชมนะกดรับไปเลยในส่วนของแพ็คตรงนี้ฮะโอเคนะก็เหลืออีกไม่กี่วันก็จะมีการรีเอาออกไปแล้วในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะฝากไปด้วยกับ 13 นะท่านผู้ชมนะจะมียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเข้ามาเมื่อวานผม spoil ไว้แล้วใครที่ยังไม่ดูคลิปก็ไปดูได้ว่าจะมีฮีโร่ตัวใหม่อัปเดตเข้ามานะท่านผู้ชมนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของ Footyverse นั้นก่อนเลยแล้วกันนะฮะในส่วนของ Footyverse นะฮะ กดมาที่ในส่วนของแกลเลอรี่นะฮะวันนี้ผมก็เล่นครบไปหมดแล้วนะฮะในส่วนของแกลเลอรี่เนี่ย week ที่ 4 ก็น่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะเข้ามาก็จะสุดท้ายแล้วแหละนักเตะที่จะมีเข้ามาแน่นอนเดี๋ยวผมขึ้น spoil ตรงนี้เลยฮะ week ที่ 4ท่านผู้ชม นี่เลยฮะ week ที่ 4 นะฮะคาดการณ์จาก FC Forum ฮะเขาก็บอกว่าจะเป็นทางของชวายไซเกอร์ฮะเป็น CM 113นั่นเองท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็จะเป็นทางของจอห์นลิเซ่ฮะเป็น LB 113 นะตัวฮีโร่นะตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น ST 113 คือคอสเคเรียฮะตัวนี้หลายๆคนเนี่ยรอคอยนะถามว่าเก่งไหมผมว่าเก่งนะแค่เป็นตัวบัลลงดอร์นะฮะตัวนั้นก็เก่งแล้วนะในส่วนของคอสเคเรียนะฮะ ST ตัวนี้แล้วก็ GK 113 WDKR ครับผมน่าจะกลับมาฮะแล้วก็มีเบอร์บาตอฟ ST 112ฮะเบดดี้บาคูล่า LW 112 คาเซมิโร่ CDM 112 นะ ดูมาท่านผู้ชมนะถ้ามาแบบนี้ผมว่าสวยๆเลยนะมีโฟเดนนะ CM 112 คามาเวนกา CDM 111 เบนจามินปาวา CV 111 แล้วก็เซเมนโย RM 111 นะฮะ หลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะที่เราคุ้นๆมีพวกมาซาอุย เจมี่วัดดี้อเดเยมี่อะไรแบบนี้นะครับผมนะนี่ฮะก็เป็นโฉมหน้าคาดการณ์นะถามว่าจะมาตรงไหมก็อาจจะมีพลิกโผบ้างนะแต่หลักๆผมว่าน่าจะเป็นชุดประมาณนี้เลยนะผมนะที่จะมีอัปเดตเข้ามา R9 ผมว่าน่าจะยังครับผมกิจกรรมนี้เดี๋ยวต้องเป็นรอว่าด้วยกิจกรรมหน้าแล้วกันในส่วนของ R9 น่าจะเข้ามานะครับโอเคหลักๆประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆคิดว่าตัวจะมาตามนี้จริงหรือเปล่าหรือว่าไม่มายังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าถ้านักเตะมาทรงประมาณนี้ผมอาจคิดว่าอาจจะใช้แลกแต้มไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมนะอาจจะเป็นแบบใช้ประมาณแบบ700 800อะไรเงี้ยเหมือนเนสต้าเนี่ยได้ OVR แบบ113อะไรเงี้ยก็เป็นได้นะครับผมนะโอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันในส่วนของตรงนี้โอเคท่านผู้ชมต่อไปเดี๋ยวมาว่าในส่วนของจักรวาลของเบคแฮมดีกว่านะฮะปกตินะผมนะตัว113เนี่ยถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะในส่วนของการแลกเปลี่ยนตัวนี้เนี่ยมันจะใช้เบคแฮมที่เป็นตัว OVR 111นะฮะก็คือตัวนี้นั่นเองครับผมนะเนี่ย ก็คือตัวนี้ฮะมาใช้แลก113นะฮะแต่ว่าพอกดมาดูเนี่ยน่าจะเป็นตั้งแต่วันไหนผมจำไม่ได้นะใครที่เป็นบ้างก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะผมนะเบคแฮมกลับมาเป็นใช้นักเตะ Footyverse OVR 110 เฉยเลยครับผมนะ110มันก็คือตัวนี้นะท่านผู้ชมนะนี่ฮะ เนี่ย มันคือตัวนี้110นะมันคือตัวที่แจกฟรีนั่นเองครับผมนะ อันนี้ผมว่า งงๆเหมือนกันครับผมนะในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวผมกดไปดูนะ น่าจะแจกฟรีปะ เนี่ย อ๋อขออภัยมันแจก108นะฮะเป็น108ตัวฟรีนะฮะซึ่งนั่นแปลว่าเบคแฮมเนี่ยมันน่าจะแลกได้2รอบนะผมตัว110ตัวนี้ฮะนี่ฮะก็คือผมแลกไปตัวหนึ่งละอันนี้ก็คือแลกได้อีกตัวหนึ่งนั่นเองฮะ โอ้โหดูฮะท่านผู้ชมนะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะอย่างตัว111เนี่ยแลกได้แค่ครั้งเดียวนั่นเองนะครับผมนะโอเคประมาณนี้แล้วกันก็คือถ้าเกิดว่าใครจะแลกเบคแฮมเนี่ยก็แค่ใช้ตัว110ก็คือสามารถมาเล่นตรงนี้ได้ฮะก็คือแค่เอาตัว108มาอีกตัวหนึ่งก็คือคุณต้องไปแลก108มาก่อนนะฮะแล้วก็108มาแลก110ตัวนี้เพราะว่า110มันได้2ตัวไงก็คือเอาง่ายๆก็คือจะให้เราเนี่ยได้ทั้ง2ตัวเลยนะผู้ชมนะถ้าเกิดว่าใครได้111ไปแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับผมนะเก็บ111ไว้แล้วก็เบคแฮม113เนี่ยก็สามารถแลกได้เหมือนเดิมเช่นเคยนะอะไรก็จะใช้ตามนี้เลยนะท่านผู้ชมนะนี่ฮะ ก็เลยใช้เป็น OVR 111 ตัวนะเวทมนต์โค้ง4อันแล้วก็ Footyverse 1,100 นั่นเองนะครับใครบอกว่าคุ้มหรือไม่คุ้มยังไงลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับในส่วนของ The Beckham น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะฮะในส่วนของ ตรงนี้ไม่น่าจะมีใครงงนะถ้าเกิดว่างงหรือยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมนะพวกจักรวาลต่างๆก็ยังอยู่เช่นเคยโอเคท่านผู้ชมนะต่อไปเดี๋ยวเรามาว่าในส่วนของคลัง supply กันบ้างนะครับผมนะคลัง supply เนี่ยพอเรารับของรางวัลต่างๆครบแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นในส่วนของ OVR 111 1 ตัวนะฮะให้เราเปิดตรงนี้นะตรงนี้เนี่ยไม่ได้เปิดฟรีนะท่านผู้ชมนะก็คือรับฟรีแหละแต่ว่าต้องใช้แต้มในส่วนของ 3,500 แต้มตรงนี้ฮะโอ้โหดูฮะ EA มันจะ ขนาดไหนนะถามว่าให้เราเปิดฟรีก็จบแล้วนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ยังเสียอีก 3,500 แต้มนะฮะโอเคนะก็ถ้าเกิดว่าใครเก็บครบแล้วก็เปิดก็ลองมาพูดคุยกันได้นะเดี๋ยวถ้าผมเก็บครบยังไงเดี๋ยวผมมาเปิดรีวิวท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะนอกนั้นไม่น่าจะมีอัปเดตเพิ่มเติมแล้วนะพวก คลิปตุ๊กตาอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าใครยังมาไม่ได้เปิดก็มาเปิดได้ท่านผู้ชมตรงนี้ก็ดีๆนะของรางวัลเพียบเลยในส่วนของ กิจกรรม Footyverse นะโอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวต่อไปมาว่าในส่วนของ กิจกรรมอย่างเรื่องราวของทีมชาติกันบ้างท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยวลองมาพูดคุยกันหน่อยว่าใครอยู่ที่ rank ไหนกันบ้างนะครับผมนะซึ่งของผมเนี่ยก็ยังอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ choice ที่14นะท่านผู้ชมนะก็อย่าลืมมารับของรางวัลกันได้นะเหมือนบางคนเนี่ยเหมือนเปิดครบแล้วเนี่ยมันจะได้นักเตะพวก109 113ป่ะในส่วนของการสุ่มตรงนี้ก็น่าสนใจเล่นทุกวันก็ดีทุกวันแน่นอนครับผมนะอันนี้เนี่ยเหมือนมันจะมีข้อมูลอยู่นะมันจะมีตามกลุ่มนะผมนะก็ถ้าเกิดว่าใครอยู่ rank ไหนมันจะไม่เหมือนกันคำตอบไม่เหมือนกันนะผมจะมีคนทำคลิปไว้อยู่นะในส่วนตรงนี้ ลองไปหาดูได้นะครับในส่วนของการเปิด Nation Story ตรงนี้ผมตอบคำถามนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมนะส่วนแกลเลอรี่ก็เหมือนที่ผมเคยพูดไปเดี๋ยวต้องรอดูว่า พวกนักเตะต่างๆเนี่ยจะมีอัปเดตเข้ามานะผมเห็นไหมเรื่องราวของทีมชาตินะผู้ชมนะอยู่อีกประมาณ418วันนะยาวๆเลยฮะตอบคำถามไปเรื่อยๆนะ นี้ก็อย่าลืมมาเล่นกันได้นะครับ โอเค ก็น่าจะไม่มีอัปเดตเพิ่มเติมแล้วนะในส่วนของตรงนี้นะฮะผมลิเบอร์ตาเลสก็อีก33วันนะฮะ อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมได้นะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวก่อนจากกันไปนะฮะวันนี้นะก็จะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวขอเปิดแพ็คอำลาท่านผู้ชมเช่นเคยนะผมเพชรแดงนะ108 113แบบซื้อขายไม่ได้ท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวมาเลยฮะ นี่ฮะ โอเค1 2 3น่าจะไม่บอกนะปัดขวา FC Mobile ครับผม มาดูว่าแพ็คของเรานะฮะโอ้โหตามคาดนะได้108โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเดิมนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนเจอกันครับผม